เมื่อวานนี้มีพระท่านมาถาม ว่าพระประธานศาลา เราปิดทองใหม่แล้ว ได้ทำการเบิกเนตร พระพุทธรูป พระประธานด้วยหรือเปล่า ก็ไม่ได้ตอบท่านอะไร เวลาที่สร้างพระพุทธรูป สร้างเสร็จได้กราบไหว้บูชา ก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์ เราจะไปเบิกเนตร พระพุทธรูป เพื่ออะไร เบิกเนตรท่านพระพุทธเจ้าตาท่านเปิดอยู่แล้ว ตาภายนอก ตาภายใน จักขุงอุทปาทิ ตาท่านก็มี ญาณความรู้ท่านก็มี ปัญญาท่านก็มี วิชารู้อริยสัจรู้สรรพสัตว์เรื่อง สรรพสิ่งในโลกนี้ท่านก็มี ท่านมีครบถ้วน แต่ ชาวพุทธเราหรือพระเราที่เป็น ปุถุชนยังมืดบอดอยู่ เราจะไปเปิดเนตรเบิกเนตรพระพุทธเจ้าเบิกเนตรพระพุทธรูปทำอะไร เรามาเปิดตาตัวเองเปิดใจตัวเอง แล้วกลับมาดูใจของเราของพระพุทธเจ้า พระองค์สมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว ไม่มีอะไรที่ต้องไปเพิ่มเติมอีกต่อไป อันนี้เป็นแค่ประเพณีเขาทำตามๆกันมา ถ้าคนที่ไม่เคย เข้าใจเรื่องหลักธรรมทำตามๆต่อๆกันมาก็สอนต่อกันไป สร้างพระมาองค์หนึ่ง ให้ผู้คนได้กราบไหว้บูชา ระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงคำสอน ก็สมบูรณ์แล้ว ไม่ต้องไปทำพิธีอะไร บางท่านท่านทำสมโภช เพื่อให้คนที่ร่วมสร้างมาแสดงความยินดี ไม่ใช่ไปปลุกเสกพระอะไรหรอก แล้วบางคนก็ว่าถ้าไม่ปลุกเสกพระฉันจะไม่ขลัง เราไหว้พระไม่ใช่เพื่อขลัง เพื่อเตือนตัวเอง คนโดยมากปุถุชนก็ใจบอดอยู่แล้ว เราก็มาสร้าง ทำใจของเราให้มันตื่นขึ้นมาให้มันเป็นใจที่ มีความสว่างไสว เห็นโทษภัย เห็นกิเลสของตัวเอง ใจไม่มืดบอด คนใจมืดบอดไม่สามารถรับธรรมะได้ เหมือนถังน้ำที่คว่ำอยู่ ปิดอยู่ เราเอาน้ำใหม่ไปเติมให้ก็เติมไม่ได้ เอาธรรมะที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าใส่ใจดวงนั้นก็ไม่ได้ เพราะใจดวงนั้นมืดบอดใจดวงนั้นปิดอยู่ การที่เราได้ยินได้ฟังมีโอกาสเหมือนเราเปิดใจ เราฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเราเปิดใจฟัง สิ่งที่ได้ยินได้ฟังแล้วน้อมนำมา เราเริ่มประพฤติปฏิบัติ เราจะเข้าใจ ได้ลึกซึ้งมากขึ้น ธรรมะการฟังอย่างเดียว ยังเหมือนผิวเผินมาก เมื่อเราลงมือประพฤติปฏิบัติ จะค่อยๆเข้าใจ คำสอนที่ลึกซึ้งมากขึ้น ไม่ว่าระดับสติ ไม่ว่าระดับสติหรือสมาธิหรือปัญญา เราฟังคำว่าสติก็เหมือนผิวๆได้ยินมาแต่ไหนแต่ไร ถ้าใกล้ฝึกสติ เมื่อเราลงมือฝึกสติเราเริ่มเห็นประโยชน์แล้วคนที่มีสติ กับขาดสติ ขณะที่มีสติกับขาดสติต่างกันยังไงเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นมา ถ้าฟังอย่างเดียวไม่ประพฤติปฏิบัติได้ประโยชน์น้อยมาก เป็นแค่ความรู้ประดับสมอง แต่ไม่มีผลอะไรกับจิตใจเราหรอก พอเริ่มแค่เริ่มมีสติ ฝึกหัดปฏิบัติค่อยๆเกิดความร่มเย็นเห็นความคิดตัวเอง เกิดความรอบคอบขึ้นมาในใจ เกิดความสุขสงบขึ้นมาในใจเริ่มต้นจากการฝึกสติ ทำบ่อยๆ จะเห็นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสติคำเดียว เราฟังจนคุ้นหูมากๆทุกๆสำนัก ทุกๆครูบาอาจารย์ก็ฝึกหัดเริ่มต้นจากการฝึกหัดสติทั้งสิ้น เพียงแต่ว่า จะไปไกลแค่ไหนต่อแค่ไหนหรือจบแค่ระดับฝึกสติ หรือพัฒนาต่อเนื่องจนกลายเป็นสมาธิ หรือใช้สมาธิพัฒนาต่อเนื่องนำสมาธิจิตนี้ พัฒนาต่อไปฝึกฝนต่อไปจนเป็นภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากจิตมีสมาธิ ปัญญาที่เกิดจากจิตมีความสงบตั้งมั่นขึ้นมาแล้วได้เห็นความเป็นจริงของธาตุขันธ์ร่างกายจิตใจแล้วเกิดการปล่อยวางขึ้นมานะพัฒนาฝึกหัดบ่อยๆสตินี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะพูดคาใดครั้งใด จะไม่พูดเรื่องสติมันเป็นไปไม่ได้ สติเราที่เราต้องฝึกหัดกันตั้งแต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะสั่งสอนเรื่องมรรคมีองค์8สัมมาสติ นะการระลึกที่ถูกก็คือระลึกถึงกายของเราก็ได้ ตั้งสติอยู่ที่กาย ตั้งสติที่เวทนา ตั้งสติอยู่ที่จิตหรือที่ธรรมะ การตั้งอยู่ที่กายเรามาระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกนี่ก็อยู่ที่กาย เห็นร่างกายทั้งร่างก็ได้เห็นการเคลื่อนไหวร่างกายก็ถือว่าอยู่ที่กาย บางคนกำหนดกายเป็นอสุภะ เป็นร่างซากศพ จะตายกี่วันก็ได้ซากศพตาย1วัน2วัน3วัน ขึ้นอืดนะหรือว่าเป็นศพที่ตายมานานๆจนเหลือกระดูกก็ได้แล้วแต่ศพชนิดใด เราระลึกกำหนดแล้วเกิดความสลดสังเวชเป็นภาพที่ติดในใจเราได้เราก็สามารถระลึกได้ บางคนบางท่านก็ระลึกกายในแง่ปฏิกูล เห็นสิ่งทั้งร่างกายของเราเป็นของสกปรกโสโครกนะขนผมเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะ ทุกๆสิ่งที่อยู่ในร่างกายล้วนเป็นของปฏิกูลสกปรกแบบนี้ก็ได้ นะบางคนก็กำหนดกายเป็นเรื่อง ก้อนธาตุเห็นกายเป็นแค่เฉพาะว่าเป็นแค่ดินน้ำไฟลมเท่านั้นเองนะสมมติว่าธาตุสี่มารวมกันถึงเวลาก็แตกสลายไปไม่เป็นสาระแก่นสารอะไรไม่ควรเป็นสิ่งที่เข้าไปหลงยึดมั่นถือมั่นฐานกายแบบนี้เรากำหนดสติที่กายแบบใดแบบหนึ่งก็ได้จนถึงที่สุดเป็นการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกาย บางคนบางท่านก็ไปกำหนดที่เวทนาใช้สติกำหนดที่เวทนา เวทนาคำนี้ไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่สมเพศเวทนา เวทนาในภาษาบาลีนี่แปลว่าความสุขความทุกข์หรือความไม่สุขไม่ทุกข์ ของทางกายและทางใจ เราดูกับใจเราตอนนี้ใจเป็นยังไง ใจรู้สึกทุกข์ใจเรารู้สึกว่าสุข หรือว่ารู้สึกว่าทุกข์น่ารู้หรือรู้แค่ว่าเฉยๆร่างกายก็เช่นเดียวกัน ตอนนี้ร่างกายเราทุกข์อยู่ไหมเกิดทุกข์ทางเวทนาทางกายไหมหรือมีความสุขทางกายหรือร่างกายก็เฉยๆน่ารู้ความเป็นจริงของ ความสุขความทุกข์ทั้งร่างกายและจิตใจอันนี้ก็ได้ นะคนไปดูจิตมีสติอยู่ที่จิตตัวเองก็รู้ตอนนี้จิตฟุ้งซ่านอยู่ไหม จิตเป็นยังไงก็รู้ตามความเป็นจริง จิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านจิตปรุงแต่งก็รู้จิตหดหู่ก็รู้จิตเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นก็รู้จิตไม่เป็นสมาธิก็รู้นะรู้ตามความเป็นจริงของจิตนั้นนะคือรู้อาการของจิตว่าเป็น มีอาการใดที่มันปรากฏขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะเพื่อความปล่อยวางจิตคนที่รู้เวทนาก็ปล่อยวางเวทนาคือเรื่องเดียวกันเพราะทำไมมีหลายหมวดหมู่นิสัยคนไม่เหมือนกัน พระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูนะพระองค์เป็นสัพพัญญูคือรู้ทุกสิ่งนะรู้อุปนิสัยของสัตว์โลกว่าชนหมู่ใดควรฟังธรรมะหมู่ใดแล้วเกิดการปล่อยวางได้ง่ายนะพระองค์ก็สอนแบบนั้น ในยุคใหม่ภายหลังโดยมากนะพระเราสาวกไม่ได้มีคุณสมบัติอย่างพระพุทธเจ้าโดยมากแล้วก็ใช้ที่ตัวเองศึกษามาฝึกหัดมานำสิ่งนั้นมาสอนต่อไปซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกจริตกับทุกๆคนนะจิตเราแต่ละดวงบำเพ็ญมาไม่เหมือนกันจะให้ฝึกหัดแบบเดียวกันทุกคนเป็นไปไม่ได้ นะคนเราบำเพ็ญบารมีมาแต่ละคนแต่ละท่านยังไม่เหมือนกันเลยนะจริตกรรมฐานบางคนก็ไม่เหมือนกันละการพินิจพิจารณาในแง่มุมต่างๆนะบางคนก็ไม่เหมือนกันโดยมากจะไม่เหมือนกัน ส่วนมากคือสอนเป็นแนวทางให้รู้ว่าประพฤติปฏิบัติแบบนี้ถ้าเราก็ลองดูเราฝึกหัดพื้นฐานที่เราฝึกหัดกันมาเราเป็นระลึกคำว่าพุทโธก็คือรู้ที่ใจเราเนี่ย ถ้าใจไม่พูดพุทโธใจนั้นก็เป็นความคิดและคิดแบบไหนคิดฟุ้งซ่านอยู่คิดโกรธอยู่คิดยินดียินร้ายเราก็รู้นะพุทโธเราก็ตั้งอยู่ที่จิตเลยบางคนก็เริ่มอานาปานสติดูลมหายใจเข้าออกนะหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ดูไปนานๆก็จะเห็นจิตดวงหนึ่งเป็นคนดูลมหายใจอยู่แล้วก็เป็นเพียงแต่ว่ากายนี้เป็นสักแต่ว่าสิ่งหนึ่ง ซึ่งสติเข้าไประลึกเฉยๆนะไม่เป็นอะไรเราเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งเท่านั้นเองจิตก็เป็นจิตร่างกายก็เป็นร่างกายสรุปแล้วร่างกายไม่ใช่อะไรที่ควรไปยึดมั่นถือมั่นหรือเห็นความเป็นจริงร่างกายที่กายในกายที่ซ่อนอยู่นี้นะมันของแตกสลายมันเป็นซากศพเป็นแค่ดินน้ำไฟลมหรือเป็นก้อนปฏิกูลไม่มีอะไรที่ดีสวยสดงดงามมีคุณค่าพอที่จิตเข้าไปยึดมั่นถือมั่นจิตเห็นสิ่งเหล่านี้คือเราเดินตามตั้งสติถูกต้องค่อยๆเกิดเป็นความรู้ขึ้นมาจิต ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่มีสติเราคงยึดมั่นถือมั่นแต่นี่คือต้นทางการที่เรามารู้ลมหายใจเข้าออกระลึกคำว่าพุทโธนะเพื่อกลับไปสู่เห็นความเป็นจริงจิตเกิดความตั้งมั่นจนเป็นสมาธิเด่นดวงเราก็จะเห็น เข้าใจลึกซึ้งขึ้นไปนะการดูลมเป็นแค่เริ่มต้นหรือการบริกรรมพุทโธเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นเองนะมีการพัฒนาต่อเนื่องไปจนจิตเกิดความตั้งมั่นเราจะมีความรู้เด่นขึ้นมาที่เรียกว่าจิตที่เป็นสมาธิ ที่มีความระลึกสติมีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวที่จิตด้วยอุเบกขาความวางเฉยตลอดนะเป็นอาการรู้อยู่ในใจรู้แค่รู้ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะนี่เป็นจิตที่เป็นสมาธิเราเริ่มต้นจากการบริกรรมพุทโธนี่เริ่มต้นจากการดูลมหายใจเข้าออกนี้ทำอย่างต่อเนื่องไม่ท้อถอยนะคนโดยมากที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเรายังทำไม่ถึงเอง บางทีเราเกิดความลังเลสิ่งที่เราทำนี้เราทำถูกไหมไม่ถูกสมัยหนึ่งตอนบวชใหม่ๆนะหลวงปู่คำดี ท่านเทศนาเสร็จ นะฟังเทศท่านจบแล้วก็เดินท่านเดินกลับกุฏิ เราก็เดินตามไปเดินไปหาท่านที่กุฏิ ท่านก็ถามว่ามาทำไม นะก็เลยบอกว่าอย่ามาฟังเทศต่อ แล้วหลวงปู่ท่านพูดอยู่คำหนึ่งท่านบอกว่าฟังเยอะมากแล้ว ทำไม่ถึงเอง ทำไม่ถึง หมายความว่าเราเนี่ยข้อมูลพอจะภาวนาแล้วแต่สิ่งที่เรายังไม่ปรากฏผลเพราะเรายังทำไม่ถึง นะก็คือหมายความว่าอะไรก็ได้ พ่อแม่ครูอาจารย์บางท่านท่านแค่สอนลูกศิษย์อยากให้เกิดความตั้งมั่นให้บริกรรมพุทโธทั้งวันทั้งคืนดูลมหายใจเข้าออกรู้อิริยาบถการเคลื่อนไหวตลอดเวลา รู้เท่านี้เราพอทำให้จิตเกิดความสงบเกิดความตั้งมั่น ขึ้นมาได้แต่โดยมากคนเราก็ลังเลเพราะเราทำน้อยเกินไปคิดว่าวิธีที่เราทำยังไม่ถูกต้องนะเลยไม่สามารถเข้าสู่ความสงบเข้าสู่สมาธิได้ เราตัดความลังเลนั้นเสีย กรรมฐานใดถ้าเราทำแล้วเกิดความเบาสบายได้ทำแล้วไม่เกิดความตึงเครียดนะประการแรกต้องเบาสบายถ้าเราตึงเครียดมากเราก็ไม่อยากจะทำต่อไม่สามารถอยู่ในกรรมฐานนั้นได้นานๆโอกาสจะเกิดสมาธิก็ไม่มีนะถ้าเราทำแล้วเกิดความเบาสบายมีความเบาอยู่ในกรรมฐานที่เราทำเราก็สามารถทำได้เนิ่นนานกรรมฐานที่เราทำเราเกิดความแช่มชื่นเวลาที่เราเผลอคิดเผลอปรุงแต่งไปเรารู้ตัวเร็วนะเราก็กลับเลือกกรรมฐานนั้นอย่างเช่นบางคนฟุ้งซ่านมากๆไปเริ่มดูลมหายใจเข้าออกบางทีเราดูไม่ทัน เพราะกว่าลมจะเข้าครั้งหนึ่งออกครั้งหนึ่งเราคิดไปหลายตลบละกว่าจะรู้ตัวช่วงที่คิดหนักๆคิดมากๆเราอาจจะบริกรรมพุทโธ พุทโธพุทโธเพราะการที่เราระลึก คำว่าพุทโธเองนี้และความเร็วในการระลึกอยู่ที่เราคิดฟุ้งซ่านมากๆเราก็พูดพุทโธเร็วๆพุทโธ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 ถ้าความคิดน้อยลงเราก็สามารถบริกรรมให้ช้าลงได้นะเมื่อจิตเริ่มความสงบขึ้นมาเราค่อยไปดูลมหายใจเข้าออกก็ได้ หรือบางคนคิดไม่ยอมหยุดนะเราสามารถนำความคิดมาสู้ความคิด นั้นได้เหมือนกันนะเขาเรียกว่าใช้ปัญญานำสมาธิแต่การคิดนี้เราต้องตีกรอบความคิด ถ้าเราคิดสเปะสปะไปนะยิ่งฟุ้งซ่านการตีกรอบความคิดเราคือเราให้คิดเฉพาะเรื่องกายของเรา ให้ลองนึกกายว่ากายเราเป็นยังไงข้างในเป็นยังไงหรือเราจะระลึกถึงลม ระลึกถึงความตายก็ได้การระลึกถึงความตายนะคิดไป สักขณะหนึ่งจิตจะเกิดความสลดสังเวชและจิตจะเลิกปรุงแต่งเราก็สามารถไปบริกรรมหรือดูลมหายใจของเราต่อได้นะคิดเรื่องความตายก็คิดให้เหมือนนะดูเราตายแล้วเป็นยังไง ตายจากเตียงแล้วคนก็จับใส่โลงนะปิดฝาโลงไปไม่กี่วันคนมาสวดศพแล้วก็ไปเผานะเผาแล้วร่างกายเราก็เหลือแค่กองกระดูกกองขี้เถ้านะจะไปอะไรมากมายกับร่างกายอันนี้นะไม่เหลืออะไรจิตก็จะไม่หลงไหลไปปรุงแต่งในอนาคตบ้างหลงไหลไปปรุงแต่งในอดีตมั่งหรือแม้ปัจจุบันที่กระทบอยู่ก็รู้นะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างก็ชั่วคราว ที่สุดแล้วก็เหลือแค่กองขี้เถ้ากองกระดูกเท่านั้นเองร่างกายของคนแล้วจิตจะปล่อยวางสิ่งที่ปรุงแต่งไปได้มากมายเราก็ไปบริกรรมต่อหรือดูลมหายใจเข้าออกต่อแบบนี้ก็ได้นะฝึกหัดแบบนี้ไปบริกรรมต่อเนื่องไปรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวจิตค่อยๆเกิดความตั้งมั่นเกิดเป็นสมาธิขึ้นมาได้นะฝึกหัดแค่ระดับจิตที่มีความสุขสงบมีความตั้งมั่นเป็นสมาธิเราก็เกิดความร่มเย็นพออยู่นะพอได้หายใจหายคอไม่เดือดร้อนเหมือนคนอื่นเขาไม่ทุกข์ร้อนเหมือนคนอื่นเขานะไปพัฒนาต่อไปจิตที่เป็นสมาธินี่กลับมาค้นคว้ากายค้นคว้าจิตอีกรอบหนึ่งนะที่มีสมาธิเป็นบาทฐานเพราะเราสามารถเห็นชัดเจนจิตดวงผู้รู้หรือสิ่งที่สมมติเรียกว่าจิตก็เป็นสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นมาชัดเจนร่างกายที่เป็นเป้าหมายแห่งการพิจารณาก็ชัดเจนแยกออกเป็นส่วนหนึ่งนะเวทนาความสุขความทุกข์ก็ปรากฏเป็นส่วนหนึ่ง ขันธ์อื่นๆอย่างเช่นความจำได้หมายรู้ก็แยกเป็นส่วนหนึ่ง นะความคิดนึกปรุงแต่งที่ปรุงออกมาจากจิตก็เป็นส่วนหนึ่งภาษาพระเรียกว่าเป็นขันธ์หรือว่าเป็นกองกองนะกองหนึ่งก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นเป็นรูปเห็นความสุขความทุกข์เห็นความจำได้หมายรู้เห็นความคิดนึกปรุงแต่งออกมาเป็นส่วนส่วนหนึ่งจิตก็เป็นส่วนหนึ่งนะภาษาพระเราคือการแยกรูปแยกนามแยกธาตุแยกขันธ์แยกกายแยกจิตออกมาเห็นความเป็นจริงนี่เป็นต้นทางเราดูแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็เห็นความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะคือตกในอำนาจแห่งไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงตลอดบังคับบัญชาไม่ได้นะเป็นหลักธรรมชาติของทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมันไม่เที่ยงเราก็ไม่ควรไปยึดมันเมื่อบังคับบัญชาไม่ได้นะก็ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นถ้าเราหลงยึดมั่นถือมั่นนั่นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์นั่นเองนะเห็นความเป็นจริงตลอดนี่เป็นเขาเรียกเป็นทางเดินไปสู่ความพ้นทุกข์แล้วเราทำต้องทำให้ต่อเนื่องถ้าเราทำไม่สุดตลอดสายเราปล่อยวางความทุกข์โดยสิ้นเชิงไม่ได้ ปล่อยวางความทุกข์ได้เพียงแต่ลำดับชั้นในการประพฤติปฏิบัติเราทุกข์ มีสติแล้วก็ปล่อยวางได้แค่ระดับสติเป็นขณะขณะไป มีสมาธิก็สามารถปล่อยวางเพราะเราหยุดความคิดนั้นเปลี่ยนอารมณ์ความทุกข์นั้นดับไปชั่วขณะแต่ไม่ให้หยุดไปโดนตลอดนะเป็นแค่หยุดชั่วคราวดับความทุกข์โดยชั่วคราวด้วยอำนาจแห่งสมาธิถ้ามีปัญญาก็มีความหนาแน่นมั่นคงขึ้นมีเหตุผลในการปล่อยวางแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเข้าใจความเป็นจริงเหตุแห่งทุกข์คืออะไรคือเราไปหลงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงไปหลงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้นั่นคือต้นเหตุเรารู้ว่าไม่มีคุณค่าแห่งขั้นในการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนั้นแล้วเกิดการปล่อยวางเมื่อปล่อยวางเสร็จนั้นจิตก็กลับไปสู่ฐานแห่งสมาธิเหมือนเดิมแต่เป็นการปล่อยด้วยเหตุด้วยผลเข้าใจความเป็นจริงแล้วเกิดการปล่อยวางอันนี้เป็นทางเดินไปสู่ความพ้นทุกข์นะฝากแง่คิดทุกท่านนะเราอยู่ในภูมิธรรมใดเราก็ฟังเข้าใจในสิ่งนั้นแล้วเราก็พัฒนาไปทำน้อยไม่เกิดผล คือเราต้องทำให้มากเจริญให้มากและสติก็ค่อยพัฒนาไปเป็นสมาธิ ต่อเนื่องต่อยอดไปใช้สมาธิให้เกิดปัญญาต่อไป